ครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับ Keng PC Gamer ครับประจำวันที่ 23 ธันวาคมนะครับเป็นคู่ที่ 3 ของวันนี้ครับยังไม่หายดีครับแต่ทยอยทำให้เรื่อยๆนะครับผม <laughs> ไม่อยากหยุดไปนานครับเดี๋ยวหยุดไปแล้ว มันจะจำรายชื่อนักเตะไม่ได้นะครับ ก็ชี้แจงกันนะครับนี่เป็นของเวอร์ชัน PC นะครับ patch ของพี่ Dunksuriya นะครับแล้วก็ DLC 2.0 นะครับอัปเดตนี่ครับเสียงเริ่มแหบแล้วนะครับ คู่นี้ครับเป็นทีมชาติไทยของเราครับพบกับสโมสรลิเวอร์พูลครับขอมาเราทยอยทำให้นะครับวันนี้ต้องพาไปที่ราชมังคลากีฬาสถานครับนั่นเป็นการจินตนาการนะครับแล้วก็ใช้ชื่อนะครับ เดี๋ยวดูชื่อสนามไว้ก่อนนะครับโฮมกราว รู้สึกว่าจะนี่ครับราชมังคลาโอเคนะครับก็ใกล้เคียงนะครับมันเป็นโค้งๆนะครับเขาก็ ทำมาให้ในนี้ครับแล้วก็ต้องพากให้ได้อารมณ์นิดหนึ่งนะครับให้เข้ากับบรรยากาศโอเคมาดูเสื้อของลิเวอร์พูลก่อนใน DLC 2.0 นะครับในแผ่นของพี่ดังนะครับ มีอยู่3สีนะครับมีสีดำสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับส่วนไทยเราวันนี้จะมาในชุดสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลจะให้ใส่ชุดสีแดงนะครับเล่นในบ้านเด็กก็ให้ลิเวอร์พูลเป็นหงแดงแล้วกันนะครับสีแดงความยากง่ายอยู่ที่ซูเปอร์สตาร์การเปลี่ยนตัววันนี้ครับอยู่ที่6ผู้เล่นนะครับเพื่อจะได้ดึงผู้เล่นคนอื่นลงมาในช่วงครึ่งเวลาหลังด้วยนะครับ ทีมชาติไทยก็จะใช้ผู้เล่นชุดนี้ลงไปก่อนนะครับในครึ่งเวลาแรกแล้วมีเปลี่ยนอะไรยังไงเนี่ยก็จะ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับในครึ่งเวลาหลังนะครับ <coughs> อันนี้เขาสร้างมานะครับเราก็ไม่ปรับอะไรมากแล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันเลยครับคู่นี้ครับระหว่าง ทีมชาติไทยครับพบกับ สโมสรลิเวอร์พูลครับผมขอมาเราทยอยจัดให้นะครับ PC Gamer รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยครับผมไปกันเลยครับ ก็ผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมด้วยนะครับผม เอาละครับอยู่ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับคู่นี้ครับทีมชาติไทยพบกับสโมสรลิเวอร์พูลครับนัดพิเศษครับเป็นฟุตบอลการกุศลที่จัดทำขึ้นนะครับ ก็วันนี้ครับแฟนบอลชาวไทยให้กำลังใจกันล้นหลามครับตีตั๋วเข้ามาดูแมตช์นี้กันเยอะนะครับเต็มสนามราชมังคลากีฬาสถานครับผม นี่เป็น patch ของพี่ Dunksuriya นะครับแล้วก็ DLC 2.0 แล้วครับต้องบอกว่าพื้นหญ้าสนามสวยมากๆนะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นนักเตะอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าสู่ในขั้นตอนของพิธีการก่อนนะครับผม ครับก็เรียบร้อยนะครับในขั้นตอนพิธีการของสนามครับฝั่งทีมชาติไทยผู้เล่นวันนี้ครับมาด้วย 4-2-1-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ครับกองหลังมีสุทธินันท์ธนบูรณ์ ธีรทรบุญมาทันครับชิสตองโดกองกลางมีสารัต สันรวัฒน์นะครับชนะทิพย์สงกสินครับกองหน้ามีกวิทวีการมงคลทศกัยธีรศิลป์แดงดาครับ ฝั่งลิเวอร์พูลวันนี้ครับผู้ศัตรูครับซิมงมินโยเล่กองหลังมาบดูซาโกมาตินสเคอร์เทลครับ อัลเบโตโมเรโนนาธาเนียลคายครับกองกลางวิด้านลูคัสเลวาจะคู่กับทางด้านอดัมลาลาน่าครับแล้วก็มีกองหน้าคู่วันนี้ครับเป็นทางด้าน เดเดลสตริทแล้วก็คิสยองเมเซเก้ครับคนนึงครับทางด้านฟิลิปคูตินโญ่ครับฟอร์มฮอตจริงๆครับช่วงนี้ เจอเก้งคล็อปก็พาลูกทีมชุดสมบูรณ์ที่สุดของลิเวอร์พูลลงมาครับไทยทำเกมขึ้นมาครับทางด้านซ้ายธีรทร คืนกลับมาก่อนครับเกิกฤทธิ์ คืนกลับมาครับเบิร์นที่ธีรทรอีกครั้งหนึ่งครับดูไทยเล่นกันคืนกลับมาไม่ผ่านนาธาเนียลคายครับติดแล้วครับ ไม่คืนมาที่มิงโยเล่ก่อนเตะยาวขึ้นมาครับมิงโยเล่เมสเก้บังบอลไว้ก่อนครับให้กับสตริท สารวัตรครับบอกไปไม่ใช่สารวัตรนะครับ เดี๋ยวให้กับที่ธีรศิลป์ครับธีรศิลป์โยกผ่านมาได้แล้วตอนนี้ยิงไกลนะครับธีรศิลป์ ติดเซฟของซิมงมิงโยเล่ครับ โอ้ได้ทักทายกับทีมชาติไทยจากธนบูรณ์ให้กับธีรศิลป์ครับ มีโอกาสที่ลองส่องไกลดูก่อนครับแม่ มีช่องก็ลองก่อนดูครับมาดูซาโก้พยายามเข้ามาประกบแต่ว่าไม่ทันครับตรงนี้ แล้วเป็นลูกเตะมุมของไทยครับเกิดฤทธิ์ครับเปิดเข้าไปจังหวะนี้เข้ามามงครับ ธนบูรณ์ขึ้นมง แต่มันโดนประกบอยู่ครับติดทางด้านนาธาเนียลคายแล้วเป็นฝั่งลิเวอร์พูลได้เตะจากเขตประตูขึ้นมาครับ แต่ยาวขึ้นมาครับมิงโยเล่ ธนบูรณ์ดูครับแหม่ความสูงนี่เสียเปรียบเหมือนกันครับเบนเซเก้ที่บังดีเลยครับให้มาที่ชนาทิพย์ครับเราเลยเองชนาทิพย์เลยมาเองเราเปิดช่องครับชนาทิพย์ให้กับทางด้านมงคลทศกัยครับข้างในเราอยู่รถเปลี่ยนว่า สารวัตรมงโอ้โหเรียบร้อยครับ1-0ครับทีมชาติไทยขึ้นนำไปก่อนเลยครับ โอ้เล่นในราชมังคลาดูครับ ครับสรวัตรครับ โอ้โหมงแบบนี้นี่ สุดยอดครับทีมชาติไทยขึ้นนำไปก่อนเลยครับดูครับมงคลขอแล้วให้ทันทีครับผู้เล่นลิเวอร์พูลเสียตำแหน่งครับโอ้จะรีบเติมเกมก็ทางด้านอัลเบโตโมเรโน่เลยครับแล้วดูครับสารวัตรโมงแบบนี้มิงโยเล่ก็โอ้โหยืนเซฟด้วยสายตาเลยครับไทยขึ้นนำไปก่อนครับ ของมงคลทศกัยครับดึงไงผ่านทางด้าน โคโดตูเร่ครับแล้วมงแบบนี้ครับสารวัตรครับขอไปครับสารวัตร อีกครับท่าดีใจ แล้วตัววิ่งมาตีแล้วครับโอ้โหคือว่าสุดยอดครับ ขอบคุณแพทสวยๆจากพี่ Dunksuriya ด้วยครับเป็นสุดยอดจริงๆครับ ผมฝากลิงก์เพจของแพทเอาไว้ที่คำอธิบายให้เพื่อนแล้วนะครับผม มาดูต่อครับไทยนำเร็วครับนาทีที่9นะเอาลิสีนักได้ครับให้กับเกิร์ลิสมีการทางด้านซ้ายขึ้นมาครับเกิร์ลิสแต่ได้แล้วซัดด้วยซ้ายจังหวะนี้ติดมินยเล่ต้องปัดออกมาก่อนแล้วคืนกลับมาดูครับธีรทรเปิดเข้ามาธีรศิลป์ขึ้นหม่งทิ้งไว้ก่อนครับมาตินสเกเทลไทยบุกต่อเนื่องครับสารัตเข้ามาครับแล้วไทยจะดูครับฉายาของเราวันนี้บาซ่าอาเซียนครับ โจมตีทางด้านลิเวอร์พูลก่อนนะครับเริ่มเกมมา12นาทีครับลิเวอร์พูลยังตั้งเกมไม่ได้อัลเบโตโมเรโน เบียดกับสารัตเราจังหวะนี้ให้มาธีรศิลป์คืนแล้วไปที่ศิลป์อีกครั้งหนึ่งครับงั้นมา ต่อเรียกเข้าไปเกิกฤทธิ์ไม่ถึง จะเข้ามาให้กับเกิกฤทธิ์ครับลูกนี้ธีรศิลป์ เอาเสียงแหบเป็นเสียงออยของฮอร์โมนไปเลยครับปังเอ้ยไม่ใช่ แม่นอกเรื่องนิดนึงอดัมลานาครับคืนกลับมาโอ้ลิเวอร์พูลก็เล่นเกมเร็วกันครับ แต่ไทยวันนี้ทำได้ดีกว่าครับในช่วง15นาทีแรกนะธาเนียลคลายผ่าน โอ้โหเลี้ยงออกไปเองครับนาธาเนียลคลายจังหวะนี้ สอดวัฒน์เข้าไปบีบไล่เร็วครับไทยก็ไม่เปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลได้เล่นเกมที่ถนัดเหมือนกันครับดูครับ หมาต่อครับธีรศิลป์เลยมาเองแล้วใครอยู่ข้างในครับมงคลทศไกรรออยู่แล้วธีรศิลป์ชิมมาให้มงคลไม่ถึงเคลียร์ทิ้งไปก่อน โอ้โหครับสกเทลกับ <coughs> เมื่อกี้เอ็มเรชานมาช่วยสกเทลไว้ก่อนก็มงคลคือเดียวชนะทิพย์ดูครับดูกับเจ้าตัว โอ้โดนเบียดจังหวะนี้โมเรโนไปแซะชนะทิพย์มาผู้สินให้ลิเวอร์พูลได้ครับ เล่นต่อไปธนบุญคุมเบสเตเก้อยู่ครับทิสโด กลับคืนครับไทยสุทธินัน ไปต่อที่สรวัตรครับคืนกลับมาที่ทรีทอน ดูครับไทยพยายามเล่นเร็วครับหนึ่งจังหวะครับติ๊กต็อก เอาครับดูครับขึ้นมาโอ้โหเกิดฤทธวีการมาแบบนี้ครับมีโอกาสครับแล้วเจ้าตัวนิ่งมากครับยิงแล้วไปฉลบชนะทิพย์ตวัดมามงคลซ้ำโอ้โหเรียบร้อยครับไทย2-0ไปเลยครับโอ้โหชนะทิพย์ไม่ยิงเองด้วยครับ ตวัดมาให้กับมงคลทศไกรครับโอ้โหสุดยอดครับทีมชาติไทย ดูครับจังหวะทำเกมขึ้นมาครับธีรศิลป์นี่ดึงผู้เล่นลิเวอร์พูลครับทั้งสเกเทลแล้วก็โกโดโตเร่ได้เสียตำแหน่งไปหมดเลยครับแล้วเกิดฤทธวีการครับจังหวะสุดท้ายนี่ จะยิงด้วยขวาไปติดชนะทิพย์แต่ว่าชนะทิพย์ยังนิ่งครับดูครับตวัดมาให้โอ้โหครับเหลือลายจริงครับชนะทิพย์ คือเจ้าตัวยิงเองก็ได้ครับแต่ว่าเขาคิดว่าผู้เล่นที่จะทำได้ดีกว่าก็คือมงคลทศไกรเลยครับโอ้ตวัดมาให้ครับ โอ้โหครับปฏิกิริยานี่ เหลือบเห็นมงคลไม่อยู่ตำแหน่งที่ดีกว่าครับแล้วไทยนำไปแล้วครับ2-0ครับนาทีที่24ครับโอ้ลิเวอร์พูล เจองานหนักมากครับเกมนี้ อยู่กับผู้เล่นไทยเข้าไล่เพรสซิ่งเร็วครับ ธีรศิลป์ตามไปกดดันเอเวอเรสซันขึ้นมา อยู่กับโมเรโนยังไม่ได้เติมครับวันนี้ดูเข้าไล่เร็วครับไทยสารัตต้องบอกเพื่อนช่วยไล่ครับ ดูครับวิ่งลงกลับมาไทยลงมาตั้งรับอีกครั้งหนึ่งเบเซเก้ให้กับคูติโญ่แล้วกระชากมา จะให้ครับธีรทรลงมา แอบเพิ่งเห็นกวินครับเริ่มเกมมา29นาทีครับ <coughs> โอ้ยขออภัยครับที่จามใส่ไมค์นะครับเพราะว่า <coughs> มือจับจอยสติ๊กอยู่ <coughs> ต่อครับอดัมลาน่ามาที่เบนเซเก้ ยังไม่หายดีนะฮะแต่ก็ยังพอพากได้อยู่เล็กเล็กน้อยนิดนึงก็พยายามกินยาอยู่อะ ให้กับทางด้านโมเรโนตวัดมาเบนเซเก้จะโม่งแล้วดูครับเคลียร์ไม่ดีไทยโอ้โหครับลิเวอร์พูลมาตีไข่แตกได้ครับ โอ้จังหวะนี้มงมันจังหวะบอลมันคลุกคลิกครับแดเนียลสเตอร์ริดครับ เอาละครับไล่มาแล้วก็เป็น1-2ครับจากแดเนียลสเตอร์ริดครับ โอ้มาเจอจังหวะนี้ครับนะครับลูกเปิดด้านข้างของลิเวอร์พูลครับคือผู้เล่นเขามีความเร็วแล้วก็สูงด้วยครับ ขอมาครับจะวิตวัดมาให้ครับโมเรโนโยนเข้ามาแล้วโอ้ลูกนี้มงล้มลงไปครับบอลมันมา <laughs> มันมาติดทางด้านธีรทรครับ หันไปก็ แดเนียลสเตอร์ริดมายืนรออยู่แล้วครับธีรทรก็จะพยายามจะเคลียร์ครับนี่ครับบอลมันลั่นไปหาสเตอร์ริดครับโอ้ก็แปโล่งๆเข้าไปครับไล่มาแล้วก็เป็น1-2ครับลิเวอร์พูลตามมาครับ นาทีที่33โอ้ยไทยก็ยัง ถือว่าผิดพลาดครั้งเดียวที่พวกเขาเสียประตูเลยครับ มาต่อครับเบลดิสคืนมาที่ ให้ที่สรวัตร ดูกับธีรศิลป์วิ่งหาช่องตลอดดูมาที่ชนาทิพย์เบิ้ลสวยครับเรางานได้กับธีรศิลป์อีกครั้งหนึ่ง ยิงแบบนี้กับธีรศิลป์โอ้โหดูกับไทยเล่นวันนี้สุดยอดครับ3-1ครับธีรศิลป์แดงดาครับซัดจังหวะนี้โอ้โหดูครับเล่นกันสองคนกับชนาทิพย์ครับ โอ้โหดูวิ่งมาก่อนกันเลยครับโอ้ชนาทิพย์กับธีรศิลป์ครับ เจ้าตัวที่ประสบการณ์จากอัลเมเรียมานี่ทำให้ไทยนี่โอ้โหเล่นสุดยอดจริงครับเกมนี้ดูก็บิงโยเล่ต้องกระตุ้นเพื่อนๆเลยครับ <coughs> สภาพอากาศที่ไทยก็อาจจะร้อนครับนักเตะลิเวอร์พูลอาจจะยังปรับ ตัวดูครับจังหวะให้โอ้ลูกนี้ครับสุดยอดครับแล้วชนาทิพย์เลือกครับผ่านสกเทลมาครับธีรศิลป์ ไม่จับครับวิ่งมาแปรเลยครับผ่านมินโยเล่เข้าไปโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ครับ <coughs> ก็ผมคิดว่าผมจะได้หยุดช่วงตั้งแต่ 28 นะครับ 28 29 30 นะครับธันวาคม ไปจนถึง 31 1 2 3 มกรานะครับ ซึ่งก็เลยทยอยทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับเพราะว่ากลัวจะหายไปนานนะครับช่วงปีใหม่ก็ อาจจะไปอยู่กับครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่ให้เวลานิดนึงนะครับ ก็ไม่ลืมดูครับการเล่นของไทยมาต่อครับชนาทิพย์จังหวะนี้ใครเติมขึ้นมาครับมาเองชนาทิพย์ไม่มีใครเข้าแล้วเลี้ยงมาวันนี้ซัดได้ขวาครับยิงแบบนี้โอ้โห ชนาทิพย์ แม่ลุยมาครับก็เลยทยอยเร่งทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับผม ดูครับ แอร์ฉายาของเขาครับเบสซี่เจครับชนาทิพย์สงกสินครับเลยมามงคลก็วิ่งประคองครับดูครับ มาบรูซาโก้นี่โอ้โหดูโยกหลอกเข้าขวาครับไม่เข้าสายครับชนาทิพย์เดียวยิงเฉี่ยวข้ามไปนิดเดียวครับ โอ้ตอนนี้กลายเป็นรูปเกมของไทยนี่กลับมา ดูดีกว่าขึ้นเยอะครับเดี๋ยวมีขึ้นเปอร์เซ็นต์ของมาให้ดูช่วงพักครึ่งนะครับ คูติโย ดูกับเจอร์เก้นคล็อปจะเปลี่ยนแผนยังไงในครึ่งเวลาหลังเอาให้มาจังหวะนี้เกี่ยวได้สตริต อย่างดีครับที่ มาประคองไว้ได้อยู่ครับตอนนั้นสุทธินันท์ ริซองโด สาระครับคืนที่ชนะทิพย์มาที่ให้ไม่ดีครับจังหวะนี้ตัดได้ลิเวอร์พูล ครึ่งเวลาหลังนี้เดี๋ยวต้องมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นลงมาครับเพราะว่าเป็นแมตช์ดูกับสไลด์ดักได้ดีสุทธินันท์เกิกฤทธิ์วิ่งสับทางไปครับฉีกสกเตลมาครับเกิกฤทธิ์ทวีการเอาครับโดนกับสกเตลแล้วใครอยู่ด้านในครับแล้วได้กับธีรศิลป์มงคืนที่มงคลโอ้โหธีรศิลป์ไหมไม่มงเข้ากรอบครับจะให้กับมงคลทศไกรครับ โอ้โหข้ามสกเทลมาครับลูกชิปของเกิกฤทธิ์ทวีการครับ โอ้ก็หงุดหงิดนิดนึงครับวันนี้เล่นไม่ได้ครับ โอ้ครับเดี๋ยวมาดู ช่วงไฮไลท์ครึ่งเวลาแรกก่อนนะครับทีมชาติไทยกับลิเวอร์พูลครับมาดูประตูที่เกิดขึ้น4ประตูครับ ประตูแรกครับธีรศิลป์แดงดาครับ โอกาสแรกครับโอกาสแรกของไทยครับนาทีที่7ครับแหมยิงไปติดเซฟของซิมงมินโยเล่ครับ และก็ดูอีกครั้งหนึ่งครับ นาทีที่10ครับนี่ครับลูกเปิดมาของมงคลทศกัยครับให้สรวัตรโล่งๆเลยครับ แหมเจ้าตัวก็ยืนรออยู่แล้วครับสเคเทลที่เสียตำแหน่งไปแล้วครับประกบไม่ทันครับจังหวะเติมขึ้นมาของสรวัตรครับนี่ครับท่าดีใจของเขานี่ครับ สุดยอดครับ ผมชื่นชอบเกมไปสองดีครับจังหวะต่อมาครับของชนะทิพย์สงกสินให้กับทางด้านมงคลทศกัยครับ ยิงโล่งๆเข้าไปครับ <coughs> เจ้าตัวไม่เลือกยิงเองครับแม่เล่นแอสซิสต์มาอย่างนี้ก็ ดีครับมงคลครับแหมเจ้าตัวก็ดีใจเลยครับนี่ครับทำประตูได้ ดูโมเมนต์นี้ครับอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะที่ลูก ตีตื้นขึ้นมาของลิเวอร์พูลครับนาทีที่34ครับจากแดเนียลสเตอริดครับ จังหวะนี้เป็นลูกชุลมุนกุกคิกที่หน้าประตูครับแล้วบอลมาเข้าทางสเตอริดพอดีครับกวินก็ป้องกันไม่ทันแล้วครับ นี่ครับทางด้านแดเนียลสเตอริดกระตุ้นเพื่อนนะครับนี่ครับดูครับว่า ไล่มาแล้วนะครับแต่โอกาสนี้ครับลูกให้ของชนะทิพย์ก็เปิดย้อยข้ามสกเทลมาแล้วธีรศิลป์วิ่งมาไปแบบนี้ครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับ เล่นกันสวยงามครับจังหวะนี้ธีรศิลป์ไปครับผ่านมินโยเล่เข้าไปครับนี่ก็เป็น เหตุการณ์นะครับในครึ่งเวลาแรกที่เกิดขึ้นกับไทยนำลิเวอร์พูลอยู่3-1ครับผมเดี๋ยวมาชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตัวเล่นก่อนเลยนะครับ <coughs> กองหน้านะครับจะใช้ อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับแล้วก็เปลี่ยนเกิกฤทธิ์นะครับเปลี่ยนกับธนาชนะบุตรแล้วนะครับ มงคลทศกัยครับเป็นทางด้านสราวุธมาสุขลงมาแทนนะครับ สรวัตรครับเปลี่ยนทางด้านปกเกล้าอนันต์ครับ นฤบดินทร์ครับลงมาแทนซิซังโดนะครับสารัตยังอยู่ ประกิตดีพร้อมครับลงมาแทนทางด้าน สารัตอยู่เย็นครับเอาเลยครับมาดูกันต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับ ไทยนี่เปลี่ยนไป6ตัวผู้เล่นแล้วนะครับก็ตามเกณฑ์จริงน่าจะเปลี่ยนได้ทุกคนแต่ว่าเขาให้มา6ตัวผู้เล่นแล้วก็เปลี่ยนตามนี้ก่อนนะครับ ก็ตำแหน่งก็ แผนการยืนนี่ยังเหมือนเดิมครับเพราะว่าทุกคนทดแทนตำแหน่งกันได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับของไทยนะครับ อันนี้เต็มที่ครับเอาแล้วจังหวะนี้มงโอ้โหดูครับ <coughs> ในลูกมาของตัดเข้ามาตรงนี้ครับโอกาสสดิตให้ถบเข้ามามงครับ ลูกเปิดจากดาทาเดียลคายครับขออภัยครับ เด็กไทยเปลี่ยนที่ซังโดออกด้วยครับส่งทางด้านนฤบดินทร์ลงมาครับ ได้จังหวะนี้นฤบดินทร์แต่ที่ปกิจครับให้สราวุธมาสุขแหมสราวุธนี่อยู่สวัสดิ์แคทนะฮะ โอ้ดูครับเข้าไล่เร็วครับชนะทิพย์ขึ้นโมงเอาแล้วครับให้กับสราวุธมาสุขขึ้นมาจังหวะนี้เบิร์นคืนที่ชนะทิพย์ส่งกสินมาครับชนะทิพย์มีโอกาส แล้วตัวเลือกแล้วปั่นอย่างนี้ครับยิงผ่านโอ้โหมิงโยเล่ยังเซฟไว้ได้ครับ ดูครับแมท โอ้รู้ใจกันครับจังหวะนี้สราวุธกลับมาให้ที่ชนะทิพย์ครับโอ้โล่งเลยครับมีเวลาครับแล้วสเกเทลต้อง ถอยมากันทางด้านธนาชนะบุตรด้วยครับชนะทิพย์หลอกจะให้แล้วเจ้าตัวปั่นเองครับจังหวะนี้ยิง มิงโยเล่เซฟได้ครับ ครับลูกเปิดลูกนี้ครับธนาเปิดเข้าไปครับ โอ้ขึ้นมงโอ้โหดูครับธนบูรณ์ ไทยก็ สร้างสรรค์โอกาสได้เยอะครับกลายเป็นตอนนี้ ได้บุกใส่ลิเวอร์พูลฝ่ายเดียวแล้วครับในครึ่งเวลาหลังครับนี่ครับกองหน้าลงมาอดิศักดิ์ไกรสอนครับ รู้ใจกันกับชนะทิพย์สงกสินด้วยครับอยู่บีซีเทโรด้วยกันนะ คืนกลับมา คูตินโญ่เอาช้าครับอดิศักดิ์โอ้อดิศักดิ์ไกรสอนวันนี้มาเองครับเรามาอย่างนี้ เจ้าตัวจะยิงจดซะเอ้าแล้วธนา ดูครับโดนเบียดไว้ก่อนโอ้ย ยังดีครับที่เอ็มเรชานมาช่วยเบียดไว้ก่อนไม่งั้นอดิศักดิ์ไกรสอนได้ส่องเหมือนกันครับคืนกลับมาธนาครับเดี๋ยวนี้เอาเขาอยู่ยาวไงครับธนาคืนกลับมาที่ชนะทิพย์ดูครับ วนหนีสกเทลมาได้แล้วชนะทิพย์มาเอง วันนี้ยิงโอ้โห แหมสราวุธมาสุขขอบอลแต่ว่าชนะทิพย์ไม่ทันได้ให้ครับตรงนี้ ครับไทยยัง แดเนียลสลิดโยกผ่านมาบ้างลิเวอร์พูลขึ้นมาครับคูติโย ขออยู่ครับเบนเซเก้เอาจังหวะนี้ดวลกับกวินแล้วกวินแล้วมาเซฟ ดูครับยิงไปติดกวินแล้วเข้าทางสลิดยิงโอ้ครับลิเวอร์พูลตามมาเป็น2-3แล้วครับ โอ้ตรงนี้เคลียร์ไม่ดีครับโอ้จังหวะนี้ความแข็งแกร่งของผู้เล่นลิเวอร์พูลด้วยครับ อยู่กับลูกเปิดข้ามมาครับข้ามธนบูรณ์มาไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้ทีทอนพยายามจะบอกผู้ตัดสินครับยิงกวินติดเซฟแล้วครับแต่ว่า นี่ครับจังหวะขึ้นโมงโดน หนุนนิดนึงครับแต่ว่า ก็เลยทำให้เสียประตูนี้ขึ้นมาครับเอาลิเวอร์พูลไล่ตามมาครับเป็น2-3เลยครับ เปลี่ยนผู้เล่นไปจะดีขึ้นหรือเปล่าครับชนาธิปมาเองครับจังหวะนี้เลื้อยเข้ามาเราไม่มีใครเข้าเลยครับโอ้โหติดสกเทล ลิเวอร์พูลมีกำลังใจขึ้นมาครับเบนเซเก้ เล่นช้าครับเบนเซเก้โอ้แต่ว่าให้ไม่ดีครับไม่ถึงธนาชนาธิป แต่ธเนียลคลาย มีกับสริตถามชิง 1-2 กับ เกือบไปครับลูกนี้ให้ธนาขึ้น ธีรทรครับ จะให้กับธนาไม่ถึงกับสกเทลตามมาประกบธนาไว้อยู่ เบียดแย่งมาได้เอาธนาครับตรงกลางมีใครอยู่ขอไปแล้วครับไม่ถึงชนาธิปจะรีบให้เร็วครับ เอามงขึ้นมาเอาเราไม่รู้กันครับโอ้โหติดเบนเซเก้ อย่างดีครับต้องซ้อนไว้ก่อนยังมีธีรทรมาช่วยไปได้ครับ ธนบุญให้ที่ชนาธิปเบิ้ลคืนไปที่นฤบดินทร์ครับมาสราวุธ ดูครับอดิศักดิ์ไกรสอนแหมเลื้อยมาเองครับไม่มีใครเข้าอดิศักดิ์ไกรสอนผ่านมาแล้ว จังหวะนี้เจ้าฟูจะยิงจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับโดนแย่งมาก่อนเอ็มเรชาน โมเรโน่ดูครับสราวุธมาสุกมีความเร็วแล้วไปแย่งได้คืน จังหวะนี้โดนสไลด์ดักไว้ก่อนโอ้โหไทยก็ เร่งเกมไปหน่อยครับ มีโอกาสเลี้ยงซี่เข้าไปครับคูตินโญ่ กูกลับมาครองได้บ้าง <coughs> ขออภัยที่จามแล้วก็ไอบ่อยไปนิดนึงนะครับผมยังไม่หายดีนะเบเซเก้ทำที่โอ้โหดูครับชิงกับคูตินโญ่แล้วมาสริต โอ้โหไปติดจังหวะนี้เดียวครับแล้วยังได้อยู่ครับเบเซเก้ขึ้นโอ้โหดูครับไทย เราเคลียร์ไม่ดีเอ้า ลิเวอร์พูลดูครับยิงไปติดแม่ธนบูรณ์ยังกันไม่ได้อยู่ครับ โอ้ยังโชคดีอยู่ครับแม่จังหวะนี้ไม่โดนลิเวอร์พูลตีเสมอครับ แล้วครับเกมลิเวอร์พูลดูดีขึ้นมาครับในช่วง 20 นาทีหลังครับ แต่ยาวขึ้นมาครับกวินเคลียร์ไว้ก่อน อดิศักดิ์ไกรสอนขึ้นงงเอาครับเก็บได้ชนาธิปมาดิไม่ถึงปกเก้าครับ สราวุธ เกมของไทยก็ดู drop ๆลงไปเหมือนกันครับเปลี่ยนตัวเล่นลงมายังอาจจะยังปรับจูนกันไม่ได้เลยครับ มีโอกาสต้องรีบตีห่างลิเวอร์พูลให้ได้ครับแมตช์นี้ก็สำคัญเหมือนกันครับถึงจะเป็นแมตช์กระชับมิตรอุ่นเครื่องก็ตามนะครับ นาตาเนียลคลาย ให้โอ้โหดูครับอดัมลาลาน่าดูความเร็วของเขา โอ้ยังดีครับสุดที่นันมาช่วยไว้ได้ เบิร์นสวยครับเดลิบดินเติมขึ้นมา สราอดิศักดิ์ไกรสอนยังเก็บได้อยู่กับไทยประกิต ชนาทิพย์ดึงผ่านมาได้ครับชนาทิพย์แล้วต่อที่ธนาเบิร์นคืนมาจังหวะนี้ครับธนาธนบุตรยิงด้วยขวาฉลับมิงโยเล่ต้องชกออกมาก่อนแล้ว แหมระหว่างลูกยิงจังหวะนี้ครับใบยังไงครับวิสิน เดี๋ยวมาดูว่า แล้วลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวมาครับส่งโรเบโตเฟอร์มิโนลงมาครับนาทีที่ 81 ครับ ไทยยังนำอยู่3-2นาธาเนียลคลายเจอธนาไม่ผ่านครับ ทุ่มมาเอาเบเซเก้อยู่คนเดียวครับสเตอริดขออภัยครับเป็นสเตอริดครับ อยู่กับประกิตก็พยายามเข้าประกบเร็วชนะทิพย์เข้าแย่งแล้วให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนวันนี้สราวุธมาสุขขอครับงัดให้ ถึงหรือเปล่าสราวุธ เอาขึ้นหมงไม่ถึงครับแล้วเบเซเก้เก็บได้ ลิเวอร์พูลขึ้นมาเป็นแผงครับต้องระวังครับจังหวะนี้เบเซเก้จะให้ดูครับ <coughs> ยังเป็นบอลของลิเวอร์พูลอยู่ครับ โล โมเดโนให้กับเฟอร์มิโน ขึ้นหมงแย่งไม่ได้แล้วเก็บได้ครับธนบุญให้ชนะทิพย์ โอ้โหดูครับจะให้แล้วติดครับเดนิเอลสลิด เอาแล้วมาครับเฟอร์มิโนโอ้โหโรเบโตเฟอร์มิโนเกือบถึงครับลูกนี้ ชนะทิพย์จ่ายจังหวะนี้อดิศักดิ์ไกรสอนยังได้อยู่ไหมไม่ผ่านครับสกเทล ติดครับดูขึ้นมาเป็นแผงครับจากด้านลิเวอร์พูล เอาแล้วจังหวะนี้ยังดีครับเข้าทางสตริท ผ่านมาได้ดูครับธีรทรต้องลงมาช่วย ตวัดมาแบบนี้แล้วกวิน ยังดีครับสมาธิยังดีอยู่ครับไทย ให้มาชนะทิพย์เบิ้ลต่อที่อดิศักดิ์ไกรสอนขึ้นกันมาครับสราวุธมาสุขแล้วให้ทำชิง 1-2 มาแล้วครับจังหวะนี้ สราวุธมาสุขแล้วใครอยู่ข้างในครับโอ้โหไม่ถึงอดิศักดิ์ไกรสอนจ่ายเข้ามา เก็บได้อยู่ธนบดินทร์ให้สราวุธมาสุขพลิกมา ต่อมาถึงธนาไม่ถึงครับแอร์ไทยยัง โอ้โหครับจบเกมนี้ครับทีมชาติไทยก็เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ครับ3-2ครับ ก็ขอบคุณที่แนะนำแมตช์นี้มานะครับตอนนี้ก็ คงต้องลาไปในค่ำคืนนี้นะครับ3แมตช์นี้นะครับผมยังไงก็ฝาก ถ้าถูกถูกใจฝาก Subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยแฟนๆทั้งทีมชาติไทยและก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับผมยังไงก็จัดทำขึ้นเพื่อฝึกพากย์ไทยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันเสมอมาครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะครับผม